ย่างเข้าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Isuzu D-MAX ดุขึ้นกว่าเดิม ประเดิมเดือนแรก มกราคมปีนี้ ด้วยยอดขายรถกระบะปิกอัพเป็นอันดับหนึ่ง ทิ้งห่างอันดับสอง อย่าง Toyota Hilux Revo มากกว่า สี่พัน คัน ในขณะที่ยอดขายรวมของรถยนต์ทุกประเภท Toyota ยังคงเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วย Isuzu และ Honda โดยในเดือนมกราคมนี้มียอดขายรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปด คัน ลดลง ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประกอบด้วยรถยนต์นั่ง หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่ คัน ลดลง สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่ คัน ลดลง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถกระบะขนาด หนึ่ง ตันในเซกเมนต์นี้ มีจำนวน สามหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ด คัน ลดลง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการจำหน่ายรถกระบะเพียวปิกอัพประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีปริมาณการขาย สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสาม คัน ลดลง สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับหนึ่ง Isuzu D-MAX อันดับสอง Toyota Hilux Revo อันดับสาม Ford Ranger อันดับสี่ Mitsubishi Triton อันดับห้า Nissan Navara อันดับหก เอ็ม จี Extender อันดับเจ็ด Mazda พี ที ห้าสิบ อันดับแปด Tata Xenon อันดับเก้า Chevrolet Colorado และอันดับสิบ ซี พี Foton Tunland สำหรับยอดขายในเดือนมกราคมนี้ Isuzu D-MAX ยังแรงต่อเนื่อง และทิ้งห่าง Toyota Hilux Revo มากขึ้นไปอีก ด้วยยอดขายสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คัน ครองส่วนแบ่งตลาดเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่ สี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Hilux Revo มียอดขายเพียง แปดพันห้าร้อยสิบเก้า คัน ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ากลยุทธ์ล่าสุดที่มีการปรับโฉมใหม่ รวมถึงการทำโปรโมชั่นต่างๆ ยังไม่เข้าเป้า จึงไม่สามารถกู้สถานการณ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิม แถมยังมีแนวโน้มแย่ลงไปอีก ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะ Isuzu มีการขยับตัวด้วยการเปิดตัวรุ่น X Series เข้ามากระตุ้นตลาด งานนี้ดูเหมือนว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ น่าจะเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับ Toyota Hilux Revo อีกหนึ่งปี ในขณะที่อันดับ สาม และ สี่ มีการเปลี่ยนแปลงจากปีก่อน โดย Ford Ranger สามารถแซง Mitsubishi Triton กลับมาเป็นที่ สาม ได้ในเดือนแรกของปี โดย Ranger มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คัน นำห่างไทรทันถึง ห้าร้อยสามสิบ คัน ส่วน Nissan Navara ยังไม่ได้รับอานิสงส์จากการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกหนึ่งเดือน หลังจากที่เริ่มมีการทยอยส่งมอบรถมากขึ้น ในขณะที่ Mazda พี ที ห้าสิบ เพิ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมนี้ ทำให้การรับรู้ยอดขายจากเจเนอเรชันใหม่ยังไม่เกิดขึ้น ส่วนรถกระบะรุ่นอื่นที่เหลือ ยอดขายยังเป็นไปตามสภาพตลาดโดยรวม คือมียอดขายลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน สำหรับยอดขายในเดือนต่อไป คาดว่าอันดับต่างๆ ยังคงไม่แตกต่างจากเดิมมากนัก โดย Isuzu D-MAX น่าจะนำห่างที่สองได้ต่อไป ซึ่งถ้ายังสามารถรักษาระยะห่างนี้ได้อีก เราก็อาจจะได้เห็น D-MAX ยึดอันดับหนึ่งไปตลอดทั้งปี เว้นเสียแต่ว่า Toyota ออกมาตรการใหม่ๆ ที่แรงมากพอที่จะช็อกตลาด จนทำให้กลุ่มเป้าหมาย หันกลับมาเลือกซื้อ Hilux Revo แทนได้ ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งรุ่นก็คือ ยอดขายของ Nissan Navara ที่อาจจะไต่ขึ้นมาได้มากกว่าเดิม ซึ่งถ้ายังไม่มีท่าทีว่าโฉมใหม่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีนัยสำคัญ ก็แสดงว่ากลุ่มเป้าหมายอาจจะคิดว่า D-MAX เป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่า เพราะยอดขายโดยรวมของตลาดในเดือนมกราคมนี้จะเทไปที่ Isuzu D-MAX เป็นส่วนใหญ่ บางทีการที่ Great Wall Motor เลือกที่จะไม่เปิดตัวรถกระบะรุ่นใหม่ในเมืองไทยในปีนี้ ก็น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะตลาดนี้มีการแข่งขันที่ดุเดือดจนเกินไป ซึ่งถ้าสินค้าไม่ดีจริง หรือโดนใจตลาด ก็อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายมากกว่าที่จะเป็นการแจ้งเกิด